มาทุกคนกินข้าวนำกันมาเนี่ย นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่กินข้าวอยู่ในห้าง <laughs> ซึ่งบ่เคยกินจักเทื่อทุกคนเอามาลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดนั่นเองเนาะซึ่งแบบ การซื้อกันหยังก็บ่ยากเนาะซึ่งเราแบบว่าเอาเงิน สบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้ศูนย์หิวข้าวแล้วทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ Terminal 21นั่นเองเนาะศูนย์ก็บ่ฮู้ว่าจะไปกินข้าวอยู่ไสนั่นเองก็ อยู่แถวนี้ก็เห็นอยู่แบบว่า เป็นแบบร้านอาหารนั่นเองทุกคนซึ่งมื้อนี้ ศูนย์ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่จะลอง ต้องกินข้าวในห้างเบิ่งว่าเพิ่นจัก ซื้อกันจั่งใดนั่นเองทุกคนเนาะศูนย์ก็ยังบ่ทันได้เคยกินจักเทื่อ นี่ศูนย์ก็ ยืนแนมเบิ่งเขาว่าเขาซื้อกันจั่งใดเขาเฮ็ดกันจั่งใดกัน เอาเป็นว่าเรา ไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยว่าศูนย์จะกินจั่งใดนั่นเองทุกคน เอาจริงๆศูนย์บ่เคยแบบมากินข้าวภายในห้างจักเทื่อเลย แต่พอเป็นบ้านนอกนะ เราบ่กล้ากินแบบว่า แบบมันคือสิแพงนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันก่อนนะว่า เมนูมันจะราคาเท่าไหร่นั่นเองแล้วก็วิธีการซื้อ จั่งใด อยู่ในห้างนี่เขาน่าจะ แบบว่าแลกเอาเงินไปแลกเอาเป็นบัตร มาซื้อของกินนะทุกคน ตอนนี้อยู่ ชั้นน่าจะเป็นชั้นที่5ทุกคนของห้าง Terminal 21เนาะ เดี๋ยวเรามาหาเมนูกันเลย ก่อนจะไปหาเมนูก็ไปหาซื้อบัตร ก่อนที่เพราะว่าเขาบ่ได้ใช้เงินสดเลย เอาเห็นบ่อนซื้อบัตรแล้วทุกคนนี่เขาซื้อบัตรกันแบบนี้ ศูนย์ก็ยืนเบิ่งตั้งนานเนาะเอาเป็นว่าศูนย์ขอตัวไปซื้อบัตรแป๊บหนึ่งกันทุกคน ไหลมาแล้วทุกคน บัตรอีสังแหละเคินบัตรอีหยังก่อน ไปแลกบัตรมาเพื่อจะ กินข้าวนั่นเองทุกคนเนาะเอาบัตรนี่ไปซื้อเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาเมนูกัน เป็นข้าวขาหมูก็มีทุกคน มันเป็นอาหารแบบคือศูนย์กินปกติเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่ง อันนี้กันเดี๋ยวเราไปยืนรอคิว หลังจากยืนรอคิวทุกคนก็จะพา ชมภาพบรรยากาศคนได้หลายอะไรอยู่ในภายในห้าง เอาเป็นว่าศูนย์ก็จะตัดไปบนแบบศูนย์ ซื้อกับข้าวแล้วแล้วก็ไปนั่งอยู่โต๊ะเลยทุกคน ใส่มาแล้วทุกคนกะเพราหมูสับไข่ลาว <laughs> เดี๋ยวเราไปหา หม่องนั่งกินข้าวกันเลย คนได้หลายเลยบ่ว่าจะ ซุนบ่ฮู้ว่าจะมีบ่อนนั่งกินข้าวแต่บ่เนาะ ก็จะมีโต๊ะอยู่ หลายบ่อนอยู่เด้ หลายโต๊ะอยู่ ได้อยู่เลย ตัวบางได้อยู่ เดี๋ยวมาหากินหมองแบบ ลบหลีกน้อยๆหนึ่งเนาะอายเขาอายเขา นี่ทุกคนอาหารน่ากินมากเลย เป็นกะเพราหมูสับไข่ลาวเนาะ ซึ่ง วัตถุดิบโอ้ซึ่งเป็นแบบ กับข้าวที่เป็นไห้มากกับบ่หลายปานใด ข้าวก็เป็นถ้วยหนึง ไข่ลาวใบหนึงนั่นเอง เอาเป็นบาซูนกะจะลงมือ ทานกันเลยนะทุกคน มาทุกคนกินข้าวนำกันมาเนี่ย นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่กินข้าวอยู่ในห้าง <laughs> ซึ่งบ่เคยกินจ้าเทื่อทุกคนเอามาลองเบิ่งบามันจะเป็นจะไรนั่นเองเนาะซึ่งแบบ การซื้อกันหยังก็บ่ยากเนาะส่วนเฮาแบบว่าเอาเงินไปซื้อ บัตรนั่นเองเป็นบัตรแบบ บัตรซื้ออาหารนั่นน่ะทุกคน ลองเบิ่งคำแรก มันก็แซ่บอยู่เลยทุกคน แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยเลย ทำไมนี้มาเบิ่งบ่าวสูนกินข้าวเนาะ กินข้าว คลิปนี้ก็ยังไม่ทันได้ไปไสทุกคนยังอยู่ ห่างทะเบียน โน่ทะเบียนที่บ้านเนาะ ส่วนที่เขาก็เลยหาสั่งกับข้าวกินคันลงไปข้างล่างผมว่าจะไปกินอยู่ไสนั่นเองทุกคน เพราะว่าข้างล่างมันก็บ่มีแบบว่าอาหารแบบ ข้างทางบ่หลายเนาะเพราะว่าแถวนั้นมันเป็นในเมือง ส่วนกับบ่ฮู้ว่าแถวนี้มันมีแบบว่า เป็นแบบอาหารเป็นข้าวแกงร้านนาข้างทางเฮานะบ่ฮู้ ว่ามันจะอยู่ไสนั่นเองก็ได้ส่วนก็ได้มาลองเบิ่งแล้วก็มาลองประสบการณ์ใหม่ๆเนาะแบบว่ามากินข้าวอยู่ในห้างนั่นเอง ที่จริงมันก็บ่ได้แพงไปเลยทุกคน40กว่าบาทเอง ก็บ่ฮู้ว่า คือไปซื้อน้ำอยู่ไสบัดนี้ทุกคน อ๋อมันมีร้านกาแฟอยู่ข้างล่างของ อาซูนเป็นร้านขายน้ำ นี่ทุกคน แซ่บมากเลย แซ่บมาก หลังจากกินเสร็จศูนย์ก็ จะเดินทางไป สถานที่ต่างๆเนาะ นี่ก็จะเป็น ข้าวเที่ยงนั่นเองทุกคน กินข้าวตอนเที่ยงนั่นเองซึ่งศูนย์ก็ยังบ่ทันกินข้าวเช้าเนาะแต่เป็นคาบแรกเลย คือคาบกินข้าวเช้าคาบเที่ยง กินแล้วเลยทุกคน เบิดเลย หิวข้าวแห้งเนาะ กินแล้วเราก็ เอาถ้วยเอาบวงนี่ บริการตัวเองนำเอาไปหม่องจุดที่เพิ่นแบบว่า คืนสัมภาระนะทุกคนเดี๋ยวซุนก็กำลังจะ คืนสัมภาระเนาะ นี่ก็จะเป็นจุด ที่ขึ้นสัมภาระนั่นเอง นะครับ บังเลยทุกคน น่าจะบังซ้อนกันได้มั้ย ทุกคนส่วนก็กำลังจะ ซื้อน้ำนั่นเองทุกคนเป็นน้ำปั่นนั่นเองเนาะ ซึ่งน้ำปั่นก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์เลยปั่นรวม แล้วก็ปั่นแบบ แตงโมเฟียวๆเลยว่าแดง อันนี้ยังเคยนะแตงกวาวะ
ราคาก็บ่แพงปานใดคันปั่นรวมประมาณราคา39บาทปั่นรวมคัน อย่างเดียวก็25บาท
แตงโมปั่นได้แล้วทุกคน25 บาท อร่อย เดี๋ยวตอนนี้ซุนก็จะ คืนบัตรเนาะทุกคน เพราะว่าเขาใส่เงินบ่เบิดเขาก็จะไปเอาแบบเอาเงินคืนนะ ลองเบิ่งศูนย์ก็ยังบ่ทันได้เคย ตอนนี้ศูนย์ก็ได้ออกมาจากร้านอาหารเนี่ยทุกคน ซึ่งมื้อนี้ศูนย์ กินข้าวไปคาบหนึ่งก็เบิดอยู่ประมาณ62 บาททุกคนบ่แพงเนาะ ก็คือกันกับร้านอาหารที่ศูนย์กินแบบธรรมดาธรรมดาเลย เอาละทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ศูนย์กะกำลังจะลงจากห้างเทอร์มินอล 21นะทุกคน เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ศูนย์กะจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะกะขอขอบใจ ท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของศูนย์แต่ต้นจนจบเนาะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ของบ่าวสูนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนั่นเองทุกคนเนาะนี่ฝากบรรยากาศตอนศูนย์ลงจากห้างเทอร์มินอล 21นั่นเอง เอาเป็นว่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ สบายดีสบายดีทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้า